YG เผยแนวเพลงสำหรับซิงเกิลที่ 2 ของ BABYMONSTER ค่ายบันเทิงยักษ์ใหญ่ YG Entertainment ประกาศแนวเพลงใหม่สำหรับ BABYMONSTER โดยจะปล่อยซิงเกิลที่ 2 ที่ชื่อว่า Stuck in the Middle ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ระบุว่าเพลงใหม่ของ BABYMONSTER จะเน้นที่ทักษะการร้องและโทนเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งแตกต่างจากเพลงเปิดตัวอย่างสิ้นเชิง เราได้เลือกแนวเพลงใหม่ที่ช่วยให้มุ่งเน้นไปที่ทักษะการร้องที่โดดเด่นและโทนเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของสมาชิกอย่างเต็มที่ ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 10 มกราคม BABYMONSTER ได้รับรางวัลประเภท Rookie of the Year Global Streaming ในงาน Circle Chart Music Award 2023 ที่จัดขึ้นที่เบกโซ ปูซาน รางวัลนี้มอบให้กับศิลปินที่บันทึกการสตรีมทั่วโลกสูงสุดภายใน 30 วัน หลังจากเปิดตัวและเปิดตัวเพลงครั้งแรกตั้งแต่เดือนธันวาคม 2565 ถึงพฤศจิกายน 2566 ด้าน Batter Up ของ BABYMONSTER ที่มียอดสตรีมทะลุ 10 ล้านครั้ง ในอัตราที่เร็วที่สุดในบรรดาเพลงเปิดตัวของเกิร์ลกรุ๊ปเคป๊อปบน Spotify